หลังฟาดกระแสตั้งแต่เปิดตัวจนติดอันดับ TOP4 บน Viu กลับมา EP นี้เห็นทีว่าแฟนคลับต้องแห่แชร์กันสนั่นโซเชียลอย่างแน่นอน เพราะล่าสุดซีรีส์ฤดูกาลแห่งรัก ซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ชวนฟิน ของค่ายก้าวหน้าโปรดักชั่น ที่ก่อนหน้านี้จัดเต็มเลิฟซีนสุดแซ่บจนเป็นกระแสทั้งในไทยและต่างประเทศ แต่ครั้งนี้ก็มีซีนให้แฟนคลับหัวใจฟูกันอีกแล้วจ้า เพราะหนุ่ม พี เอกภพ เดินหน้าทวงคืนพื้นที่หัวใจ หลังจากที่ปล่อยแฟนคลับใจหายใจคว่ำมาหลายตอน รอบนี้พีก็เดินหน้าทำตามหัวใจ ด้วยการเร่งพิชิตใจหนุ่ม ป้าน จิรโชติ ที่ทำเอาหลายคนลุ้นกันจนหายใจรดต้นคอ Episode 5 นี้ต้องตามเอาใจช่วยกันต่อว่าพีจะทำยังไงเมื่อพบว่าป้านหายตัวไป พีได้ตัดสินใจออกตามหาป้านทั่วทั้งเมือง ก่อนจะนึกขึ้นได้ถึงสถานที่ที่ป้านเคยพูดถึง ชายหาด เรียกได้ว่าเป็นอีกซีนที่แฟนๆ ต่างรอคอย โมเมนต์ริมทะเลที่เต็มไปด้วยความรู้สึกทั้งหมดที่ถูกเก็บไว้ในหลายตอนที่ผ่านมา แม้ว่าป้านจะยังไม่หายเสียใจกับคำพูดเดิมๆ ของพี แต่ครั้งนี้ทั้งสองเลือกที่จะคุยกันตรงๆ ก่อนจะจูบรับรักหวานฉ่ำท่ามกลางอากาศหนาวริมทะเล หลังจากคืนนี้ความสัมพันธ์ของพีกับป้านจะเปลี่ยนไปแค่ไหน ห้ามพลาดในฤดูกาลแห่งรัก ทุกวันอาทิตย์ 2 ทุ่มทาง Viu